ครับสวัสดีครับสายๆวันนี้นะครับ แดดกำลังค่อนข้างแรงนะครับขับรถมาระหว่างเส้นทาง อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับถนนสายนี้จะมุ่งขึ้นสู่ เขาทรายนะครับอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ อมองไปตามเส้นทางนะครับจะมีการทำนาข้าวนะครับ ก็บังเอิญมีจุดหนึ่งนะครับที่เป็นน้ำนะครับแล้วก็แต่ก็ค่อนข้างจะเริ่มแห้งแล้วนะครับใน ท้องนานะครับ ข้าวก็กำลัง เป็นรวงนะครับยังอ่อนๆอยู่นะครับ เหมือนจะเป็นผักพื้นบ้านที่เพิ่งลงคลิปไปเมื่อ สักวันสองวันที่ผ่านมานะครับเหมือนเป็นผักกระโตวาที่ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับที่ได้ ต้น พันธุ์มาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ก็จะลงลองเข้าไปดูนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับในอดีตเขาก็จะขึ้นอยู่แบบนี้เลยนะครับ ขึ้นอยู่ตาม นาข้าวนะครับหรือน้ำที่ ไม่ได้สูงมากนักนะครับก็จะมีใบที่ปริ่มขึ้นมาลอยอยู่ปริ่มผิวน้ำนะครับ นั่นคือ ผักกระโตวานะครับมาลองดู ภูมิประเทศก่อนนะครับผ่านไป ไม่กี่วันนะครับ รู้สึกเมื่อวานนี้ยังเห็นดอกอยู่นะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสไปเตรียมรองเท้า นะครับมาลงมาดูว่าใช่หรือเปล่านะครับ อ๋อ เป็นผักกระโตวาจริงๆด้วยนะครับนี่คือลักษณะธรรมชาตินะครับไม่คิดว่าจะบังเอิญมาเจอนะครับในช่วงที่กำลัง อมองหาหรือก็ ศึกษาอยู่ว่า อยากดูอยากย้อนดูว่าในอดีตเขาขึ้นอยู่ยังไงบ้างนะครับซึ่งมันเลือนหายไปจาก พื้นทุ่งท้องนามานานพอสมควรนะครับสำหรับ ผักกระโตวานะครับแต่ในเขตโซนแถบๆอำเภอวังโป่งนะครับ ยังมีให้เห็นอยู่ในท้องนานะครับดูแล้วไม่น่าจะเป็นการปลูกนะครับก็ขออนุญาตเจ้าของที่นะครับได้ลงมา ถ่ายทำคลิปนี้นะครับ นี่คือธรรมชาติของเขาเลยนะครับเมื่อกี้ยังมีนกกระยางอยู่นะครับ ยังมีนกกระยางมากิน ปลานะครับเพราะว่าน้ำกำลังเริ่มแห้งนะครับเข้าสู่ ช่วงลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ ปลายตุลาคมนี้นะครับ นี่คือลักษณะอยู่ในธรรมชาติที่มีน้ำไม่ลึกมากนักนะครับ ของผักกระโตวานะครับหรือสันตวาใบพายนะครับ อันนี้บังเอิญจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งหาซื้อ ทาง เฟซนะครับทางเพจ มาปลูกเองนะครับ เขาส่งมาได้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับ แล้วก็ผมก็ลงคลิปไปซึ่ง หลายท่านก็อาจจะเห็นต้นแต่ไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับ ตอนนี้ ได้มาเห็นต้นจริงๆในสภาพธรรมชาตินะครับ ในนาข้าว นะครับ จะเห็นว่า ผักกะโตวาหรือสันตวาใบพายนะครับ เขาจะขึ้นอยู่ในท้องนาที่น้ำไม่ลึกมากนักแบบนี้ได้นะครับ แต่ในบางคลิปนะครับ ที่เห็นลงใน YouTube นะครับ หรือในช่องทาง Google นะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่น้ำลึกนะครับ เสมอเอวเสมอเข่าก็มีนะครับ แต่ลักษณะเด่นเลยของ สันตวาใบพายหรือผักกะโตวานะครับ เขาจะมีการยืดก้านใบนะครับ จะมีการยืดก้านใบแล้วก็ขึ้นมาปริ่มลอยอยู่เสมอผิวน้ำนะครับ วันก่อนนะครับยังเห็น มีดอกมากเลยนะครับ น้ำยังไม่ลดขนาดนี้นะครับ ผ่านไปแค่วันเดียวนะครับ น้ำก็ลดลงไปเยอะนะครับ ดอกใบใบจะเห็นว่าใบก็เริ่ม เริ่มแห้งๆแล้วนะครับ ขอบใบแห้งแต่ยัง คงให้เห็นความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับของ ลักษณะดอกนะครับ ก็เป็น เรื่องที่โชคดีนะครับ ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ผักพื้นถิ่นนะครับที่ ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ ตามท้องนาทั่วไปนะครับ แต่เนื่องมาจาก การทำการเกษตรสมัยนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือ การเพาะปลูก ที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ ความสะอาด การใช้สารเคมีที่เพิ่มเข้ามานะครับ ใน ชีวิตประจำวันของ คนทำนานะครับ ก็เริ่มจะมีมากขึ้นนะครับ ดังนั้น ผักกระโตวานี้ก็ จึงเป็นผักที่ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะควรแก่การรักษานะครับ หรือให้แพร่กระจายอยู่ในธรรมชาติ ครับ หรือทำการปลูกเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะครับ มีบาง เพจนะครับ เขาก็แนะนำในการเหมาะกับการทำยำนะครับ ทำยำส่วนตัวผมเองก็ยังนึกถึง ที่เป็นพวกสาหร่ายกรอบๆนะครับ เขาจะคล้ายๆกับสาหร่ายเดี๋ยวผมจะลองจับใบนี้ให้ดูนะครับ นะครับ นี่คือใบในธรรมชาติในท้องนาเลยนะครับ ใบเขาจะกรอบๆเดี๋ยวผมหักให้ดูนะครับ นี่คือเสียงของใบที่เขากรอบมากๆนะครับ ก้านใบจะสั้นนะครับ ตามระดับ น้ำที่เขาอยู่นะครับ ในท้องนานะครับ ในทุ่งนา เนี่ยนะครับเขาจะมีความกรอบ นะครับ ก็ลองชิมดูแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนจากใบที่ผมตัดเพื่อเตรียมปลูก นะครับ ที่สั่งซื้อมาในคลิปที่แล้วก็ ไม่มีรสขมนะครับ ไม่มีรสชาติหวานที่สังเกตได้นะครับ แต่จะมีรสชาติที่เป็น จืดๆนะครับ มันเล็กนิดนึงนะครับ รสชาติจืดมีความมันของ ใบที่สัมผัสได้นิดนึงนะครับ นี่คือกระโตวานะครับ ถึงว่าที่เล่าให้ฟังในคลิปที่ผ่านมาว่า คุณแม่ของผมเองก็ ในอดีตนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้ท่านก็อายุเกือบเกือบจะแปดสิบปีแล้วนะครับ ก็ในวัยเด็กคุณแม่ก็เคยเก็บมา ทานพร้อมกับ ผักพายนะครับ ที่อยู่ตามทุ่งนาหรือตามสระที่ไม่ลึกมากนักนะครับ อาหารผักนี้ก็อยู่ในวิถีถิ่นพื้นบ้านของ ผู้ที่ติดกับท้องนานะครับ ชาวอีสานก็มีแถบทั่วทุกภาคนะครับ ทั้งภาคใต้ภาคกลางก็ยังพบเห็นอยู่นะครับ คงจะเป็นผักพื้นถิ่นประจำที่หาทานไม่ยากนัก นะครับ แสดงว่าผักกระโตวานี้อย่างน้อยๆนะครับ ก็อยู่คู่กับ ถาดจานอาหารนะครับ พื้นบ้านของ ถิ่นไทยเรานี่มาไม่น้อยกว่า ห้าหกสิบ ปีแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ ที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับ อย่าง กอนี้ก็กำลังสวยเลยนะครับ อันนี้ดูดอกนะครับ ดอก ก้านจะอยู่ไม่ลึกมากนักนะครับ เพราะว่าน้ำ ที่อยู่ในทุ่งนาตรงนี้ก็ ไม่ท่วม ฝ่ามือนะครับ ระดับน้ำแค่นี้เองนะครับ ใบเขาก็จะนอนลงแล้วก็ก้านใบก็จะสั้นนะครับ ให้ดูภาพทั่วไปนะครับ ก็มีที่ว่างน่าจะเป็น ช่วงที่กระโตวาขึ้นเนี่ยนะครับ คงเป็นช่วงที่ น้ำช่วงที่มีน้ำเข้ามาเต็มทุ่งนาเนี่ยอาจจะลึกหน่อยนะครับ แล้วก็ข้าวไม่เกิดตรงช่วงนี้นะครับ ข้าวจะอยู่ออกไปนะครับ แสดงว่าตรงจุดนี้น่าจะเป็นที่ลุ่มกว่าเขาหน่อยหนึ่งในในในทุ่งนาตรงนี้นะครับ ก็เลย ทำให้เหมาะกับการเกิดของเขานะครับ มีที่ว่างพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ลักษณะใบนะครับ ใบที่ติดกับน้ำเลยนะครับ ใบก็เกือบเกือบ จะเต็มฝ่ามือเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองขออนุญาตถอนต้นนี้ดูนะครับ ดูลักษณะของเขา นี่นะครับนี่คือหนึ่งหนึ่งต้นนะครับหนึ่งเง่าอาจจะมีการแตกหน่ออ่ะ การแตกหน่อแบบนี้อยู่นะครับ นี่คือตรง ตรงโคนต้นนะครับตรงเง่าที่อยู่ติดดินนะครับ ใบเขาก็จะแผ่ออกกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ตรงยอดตรงกลางนะครับ ก็มีดอก ใบก็แผ่ออกกว้างเลยนะครับสำหรับกระโตวาที่ มีความสมบูรณ์นะครับอยู่ในท้องนาตามธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ จอมตรงกลางก็อยู่นี่เลยนะครับแล้วก็แผ่กว้างออกนะครับ รัศมีเกือบสองฟุตหรือเกือบเกือบ ห้าสิบเซนเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ผักกระโตวาข้างหน้านี้ก็เป็นกลุ่ม นะครับที่ขึ้นดูสวยงามนะครับถ้า ไม่มีการบอกเล่าหรือบอกต่อนะครับกระโตวานี่อาจจะเป็นกลายเป็นวัชพืชที่ ถูกถอนหรือกำจัดทิ้ง ในอนาคตนะครับดังนั้นก็ คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์บอกต่อนะครับว่าเป็นผักพื้นถิ่นที่ สามารถ ปลูกหรือปล่อยให้กระจายในธรรมชาติแล้ว ใช้รับประทานนะครับอาจจะ แปรรูปเป็นอาหารได้หลายๆอย่างนะครับกว่าที่จะเป็นวัชพืช ในนาข้าวนะครับ เดี๋ยวดูรวมๆนะครับ ตรงโน้นก็ ที่เห็นเป็นกลุ่มๆนะครับอยู่ตรงกลางก็คือ เป็นหนึ่งต้นนะครับขอ ถ้าเรียกว่าต้นนะครับถ้าเรียกว่าต้นนี้เง่าเขาอาจจะมีการแตกอยู่ด้านข้างบ้างนะครับ อันนี้รัศมีประมาณ เกือบเกือบสองคืบนะครับ เป็นวงกว้างออกทรงกลมนะครับเขาจะแผ่ออกรอบทิศทางเลยนะครับ ก้านใบกระจุกอยู่ตรงโคนต้นนะครับแล้วก็แผ่กระจายออกนะครับ บางเพจนะครับที่เขา ให้คำแนะนำว่าสามารถปลูกเป็นไม้น้ำนะครับเลี้ยงในตู้ ตู้ปลานะครับที่จัดเป็นตู้กระจก นะครับเป็นตู้ปลาไม้น้ำก็ได้นะครับสำหรับ ผักกระโตวานะครับก็ ลองลองดูนะครับวันนี้ก็มาแชร์ข้อมูล เกี่ยวกับผักพื้นถิ่นผักกระโตวาหรือสันตะวาใบพายนะครับ ผักที่ เกิดอยู่ตามนาข้าวนะครับอันนี้ยังมีให้พบเห็นอยู่ใน ช่วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับมีข้อมูลอะไรที่จะร่วมแชร์แลกเปลี่ยนข้อมูลก็ ยินดีที่จะรับฟังนะครับเพื่อเป็น ข้อมูลสำหรับผักพื้นถิ่นชนิดนี้ต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ